เมื่อกี้ผมขับรถออกไปนะมีการกั้นถนนจะกั้นทำส้นตีนอะไรล่ะครับกูถามหน่อยก็ติดก็ติดเหมือนกันนี่ครับมีใครไม่รู้ผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนหรือเปล่าที่ต้องกั้นถนนกูไม่เข้าใจมึงจะอ้างเหตุผลอะไรทำไมต้องกั้นถนนให้มึงอะ เมื่อกี้ผมขับออกไปผมไม่รู้นะใครเดินทางไปไหนนะแต่มีการกั้นถนนนะอ้าวทำไมมึงกั้นถนนน่ะ ทำไมต้องมีรถนำอ่ะคุณว่ามันใช่หรือเปล่าอันดับแรกในการสัญจรในชีวิตตามปกติถ้าคุณ รีบคุณก็ออกเช้าๆเลยครับคุณก็ต้องออกก่อนกำหนดคุณก็รู้อยู่ประเทศนี้มันเป็นแบบนี้คุณจะเอาเปรียบคนอื่นทำไมล่ะครับทำไมต้องกั้นถนนนะครับบอกผมหน่อยสิว่า มันจำเป็นกันไหนที่จะให้คนเป็นไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนมารอคนเพียงคนเดียวคุณว่ามันใช่หรือเปล่าแค่นี้ก่อนนี่เมื่อประเทศนี้คือประเทศประชาธิปไตย ทำไมรัฐมนตรีจะไปไหนต้องมีรถขบวนนำอย่าอ้างว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยถ้าประเทศนี้ไม่มีความปลอดภัยความผิดของใครก็ความผิดของมึงไง รถมันติดก็อะไรก็ฝีมือมึงไม่ใช่เหรอดังนั้นการที่มึงมีรถนำขบวนมีการกั้นถนนให้มึงก็เลยไม่รู้สึกว่าการทำรถติดมันคือความเดือดร้อนของประชาชนเพราะมึงได้สิทธิพิเศษไงมึงก็เลยไม่คิดจะแก้ปัญหาไงครับจริงไหมครับดังนั้นวันนี้นะครับผมไม่เห็นด้วยกับการที่มีรถนำขบวนผมเนี่ยอยู่เนี่ยขับรถไปเมื่อกี้นะกูต้องไปส่งลูกสายเพราะอะไรเพราะกูติดรถขบวนติดการปิดถนนออกไม่ได้ทำให้กูต้องช้าไปจะบอกว่าเฮ้ยกูแก่แล้วแก่แล้วก็อยู่บ้านดิครับถ้ามึงนั่งในรถนานไม่ได้มึงก็อยู่บ้านเลยแล้วถ้ามึงไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้จะทำอะไรต้องมีสิทธิพิเศษจะต้องมีคนหามต้องมีคนประคองมึงก็นอนอยู่บ้านเนี่ยมึงจะมาทำเหี้ยอะไรเราถ้าว่าคุณแม่งต้องใช้สิทธิพิเศษอะไรเงี้ย มึงอยู่บ้าน อย่าอาสาว่าจริงไหมเอาผมถามวันนี้ว่า ถ้าเกิดแม่งกูจะไปไหนมาไหนต้องขอความสะดวกหน่อยเพราะกูแก่แล้วกูนั่งรถนานไม่ได้แสดงว่ามึงหมดเวลาแล้ว อยู่บ้านเถอะ ถ้าเรามานั่งคอยกั้นถนนให้แต่อย่าลืมว่าแล้วมีคนอีกมากมายครับที่อยู่บนถนนก็อาจจะแก่กว่ามึงอีกนะอาจจะแก่กว่ามึงอาจจะลำบากกว่ามึงอีกอาจจะมีความรีบร้อนกว่ามึงอีกจะต้องเร่งรีบไปทำมาหาแดกถ้าไปไม่ทันอาจจะอดแดกแต่มึงยังไงก็มีแดกจะไปช้าไปเร็วก็มีแดกถามที่ว่าการ กั้นถนนมันดียังไงในเมื่อคนจนไม่มีสิทธิ์ที่ให้มีใครมากั้นถนนให้ลำพังใช้ชีวิตตามปกติในการจราจรแบบนี้มันก็ลำบากพออยู่แล้วนะแต่วันหนึ่งมึงมากั้นถนนอีกไอ้ชิบหายประชาชนยิ่งลำบากซ้ำอีกดังนั้นวันนี้สิ่งที่เด็กๆกำลังทำเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเท่าเทียมบางครั้งด้วยประสบการณ์เด็กๆบางเรื่องอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่เขาทำด้วยความปรารถนาดี เขาไม่ได้มีรางวัลอะไรเลยนะดังนั้นเราต้องอยู่ช่วยเขาประคองเขาแต่ไม่ใช่ไปด่าเขา ขณะที่พวกไอ้แก่มีโอกาสทำไม่ทำแต่กอบโกยใช่ไหมครับมีแต่กอบโกยเบียดบังเอาประโยชน์เข้าตัวไม่เคยมีความคิดที่จะเสียสละแย่งกันเข้ามามีอำนาจพอมีอำนาจแล้วแทนที่จะบริการประชาชนเสือกเอาอำนาจไปหาประโยชน์เข้าตัวและพวกพ้องเมื่อวานนี้นะผมขับรถอยู่ข้างหน้ารถพยาบาลผมได้ยินเสียงหวอปุ๊บผมลงเลนกลางคันอื่นลงไม่ลงช่างแม่งมันตอนนี้พอ รถพยาบาลมาอยู่ตรงหน้าผมผมปัดออกตูดแล้วผมก็ต่อตูดรถพยาบาลไปเรื่อยๆผมจะดูว่าข้างหน้ามีคนลงกี่คนครับมีรถส่งของไม่ยอมลงไอ้หวอก็หวอหวอหวอไปนะไอ้รถนี่ก็ขับไปเรื่อยนะไม่มีใครยอมลงซ้ายให้นี่คือความเหี้ยของประเทศนี้เป็นที่อื่นนะมึงติดคุกหัวโตมึงโดนยึดใบขับขี่แน่นอนครับถ้ามีรถพยาบาลอยู่ข้างหลังแล้วมึงไม่ยอมชิดซ้ายไม่ยอมจอดรถนะ มึงจะโดนยึดใบขับขี่แน่นอนแต่ประเทศนี้มึงเปิดหวอก็แหววแหววอยู่ข้างหลังไม่เคยมีความคิดที่ขยับมีความคิดที่จะหลบนี่คือการไม่เข้าใจกติกาของสังคมมีคนพูดถึงเรื่องทาวน์เฮาส์ซื้อทาวน์เฮาส์นะแล้วรถมาจอดที่ถนนไอ้ตรงจุดที่จอดรถเอาต่อเติมแต่มาจอดรถบนถนนคุณว่ามันใช่หรือเปล่า วันนี้บางซอยไม่ต้องเข้าเลยครับกลางคืนครับเพราะไอ้พวกทาวน์เฮาส์จอดกันแทบจะสวนไม่ได้อย่าว่าสวนไม่ได้เลยวิ่งไม่ได้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นสังคมบ้านเราก็อะไรนี่แหละครับคือปัญหาแต่ไม่มีใครคิดจะแก้ก็บอกว่านี่แหละคือวิถีแบบไทยๆประเทศก็ชิบหายไปทุกวันนี้ครับแล้วถ้ามีผู้นำแบบนี้นะมีเห็นปัญหาแล้วไม่แก้คือผู้นำจังไรต่างประเทศนะที่เจริญแล้วนะไม่มีแล้วครับมาจอดรถอยู่ริมถนนต้องมีโรงรถมึงไม่มีโรงรถ มึงก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อรถถ้ามึงไม่มีที่จอดมึงไม่มีสิทธิ์ซื้อรถมึงจะเที่ยวไปจอดตามที่สาธารณะไม่ได้คุณจะเห็นเลยว่าในหมู่บ้านจะมีช่องว่างหลายคนยึดซอยเป็นของตัวเองทำประตูทำรั้วเลยครับในหมู่บ้านหลายๆแห่งเพื่อนบ้านกันก็พูดไม่ออกทั้งที่จุดนั้นเอาไว้สำหรับเป็นที่กลับรถเว้นช่องทุกๆ10ห้องจะต้องมีช่องว่าง1ช่องวันนี้บ้านห้องริมก็ถือโอกาสซื้อบ้าน2หลังค่อมแล้วก็เอาตรงกลางเป็นของกูเลยแต่สิ่งนี้ไม่เคยมีใครคิดจะแก้ไขสังคมไทยจึงเละเทะไปหมดต่อเติมลุกล้ำคูคลองรางน้ำนะครับถ้าผมเป็นผู้ว่ากูจะรื้อแม่งให้หมดเลยใช่ไหมครับกรุงเทพจะสวยงามมากถ้าว่าตามริมคลองไม่มีบ้านลุกล้ำนะครับคลองนี้จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอาจจะมีการท่องเที่ยวทางคลองแต่วันนี้นะคลองทุกคลองนะ ถูกลุกล้ำโดยชาวบ้านปลูกบ้านลุกล้ำลำคลอง สังคมไทยเป็นแบบนี้มานานแล้วผมยังไม่เห็นมีที่ไหนนะที่ประเทศที่เจริญแล้วนะมีบ้านติดแม่น้ำนะคุณไม่สามารถแต่วันนี้นะริมแม่น้ำถูกยึดไปหมดมีเจ้าของหมดละดังนั้นที่แห่งใหม่ๆไม่ควรจะให้มีนะครับโดยว่าพื้นที่เลียบริมแม่น้ำเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับการปล่อยน้ำเสียลงวันนี้เราต้องเริ่มเร่งแล้วครับวันนี้สิ่งที่ดีนะผมเห็นคือมีการสะพานเหล็กใช่ไหมครับ คลองโอ่งอ่างครับตอนนี้มันครับสวยงามขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะการรื้อแต่ก็มีบางคนพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ยอมให้รื้อนะครับผมอยากเห็นผู้นำที่กล้าเข้ามาแก้ไขนะไม่ใช่ผู้นำที่หน้าด้านถ้าคุณไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าตัดสินใจคุณจะอยู่ออกไปเถอะครับไม่ใช่วันนี้คุณแม่งตั้งกองกำลังทะเลาะกับประชาชนเอางบประมาณภาษีไปตั้งทีม IO มานั่งแชร์มานั่งโพสต์มานั่งกดไลค์มานั่งกดหัวใจกูก็เพิ่งเห็นประเทศนี้นะที่ตั้งกองกำลังมารบกับประชาชนตัวเองโคตรเหี้ยเลยนะความคิดอัปรีย์จังไรแบบนี้กูไม่อยากจะเชื่อเกิดขึ้นในประเทศนี้ ตั้งกองกำลังรบกับประชาชนตัวเองไอ้หน้าด้านวันนี้นะพวกเรานะเชื่อผมนะครับเลือกก้าวไกลแล้วก็เชียร์เด็กๆเด็กๆนี่นะครับที่จะสร้างอนาคตไว้ลูกหลานไอ้พวกผู้ใหญ่นะอย่าไปฟังมันมากถ้าพวกมันดีประเทศดีไปนานแล้วประเทศเราคงไม่ล้าหลังทุกวันนี้พรรคการเมืองเก่าๆพอนะครับเชื่อผมไอ้พวกเหี้ยนี้มันเล่นการเมืองเพื่อตัวเองนะครับวันนี้นาทีนี้ผมเห็นแล้วก้าวไกลหนึ่งพรรคเลือกพรรคนี้ครับอย่างน้อยมันก็เลวน้อยสุดโอเคนี่มันอาจจะไม่ดีสุดแต่ผมเชื่อว่าเขาเลวน้อยสุดแต่พรรคเก่าๆโดยเฉพาะพรรคที่แก่ๆนะครับพรรคเหี้ยนี่ควรจะเขี่ยทิ้งอันดับแรกถ้าผู้สมัครทั้งเขตนะครับมีพรรคนี้พรรคเดียวนะครับกาเลยไม่ประสงค์จะใช้สิทธิ์เพราะถ้ามันดีนะมันดีไปนานแล้ววันนี้ผมเชียร์ก้าวไกลอย่างน้อยก็มีคนรุ่นใหม่ๆที่ยืนอยู่ข้างประชาชน ในยามที่ประชาชนเดือดร้อนเขาลุกมายืนเคียงข้าง อย่างน้อยประชาชนก็ยังมีความหวังแต่พรรคหลายๆพรรคที่มันไม่เคยอยู่ข้างประชาชนนะ เวลาประชาชนกำลังเดือดร้อนมันไม่เคยมายืนเคียงข้างเลยมันยืนแต่ข้างรัฐบาลยืนข้างคนที่มีอำนาจโดยเฉพาะไอ้สวหน้าส้นตีนหลายๆคนฉะนั้นเราต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่ ผมยินดีเลิกเล่นการเมืองถ้าก้าวไกลขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผมก็จะนั่งดูความสำเร็จของหนุ่มสาวผมอยากเห็นพรรคไม้พรรคลุงพรรคเพนกวินพรรคอานนท์เกิดขึ้นผมต้องการคนแบบนี้มาเป็นหัวหน้าพรรคผมไม่ต้องการไอ้พวกสร้างภาพไอ้นักประชาธิปไตยจอมปลอมไอ้จอมหลักการแต่ไม่มีผลงานเลยหลักการดีแต่ผลงานไม่เคยมีตลอดทั้งชีวิตพวกนี้ผมไม่เอาแล้วไอ้พรรคบางพรรคก็รออยู่ทักษิณอยู่คนเดียวคนอื่นไม่มีปัญญาไม่มีน้ำยาถ้าไม่มีทักษิณหาแดกไม่ได้วันๆพวกนี้ก็จะรอแต่ทักษิณนะพรรคนี้ก็เคลียร์ทิ้งได้เลยคุณคิดดูดิครับพรรคการเมืองที่ไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้ต้องรอคนแดนไกลสั่งการนะมันจะไม่มีน้ำยาเหี้ยอะไรอย่าไปรอเลยครับพรรคนี้ยังหาหัวหน้าไม่ได้จนบัดนี้ก้าวไกลวันนี้ไม่มีธนาธรก็มีพิธาใช่ไหมครับวันหนึ่งไม่มีพิธาผมเชื่อต้องมีคนอื่นขึ้นมาอีกแต่พรรคเพื่อไทยไม่มีทักษิณไปเราทำอะไรไม่เป็นคุณยังจะรอพรรคนี้อยู่เหรอครับต้องหานอมินีมาเป็นหัวหน้าพรรคเหรอครับตัดสินใจเองไม่ได้นะครับ วันนี้นะพรรคเดียวที่ผมเชียร์สุดชีวิตก็คือก้าวไกลอย่างน้อยก็มีคนหนุ่มสาว ถ้าหัวหน้าพรรคไม่ดีผมเชื่อว่าไอ้พวกนี้มันไม่เอาไว้ พูดแบบนี้ไม่กลัววันนี้ผมนั่งอยู่ท่ามกลางกินข้าวอยู่ท่ามกลางผู้หลักผู้ใหญ่ของเพื่อไทยด้วยถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ของเพื่อไทยนะยังเล่นการเมืองก็รอทักษิณก็มึงก็ไปเถอะผมให้ความเคารพในความเป็นผู้ใหญ่แต่ผมไม่ได้จะเชื่อคำพูดของพวกเขาทุกคำ ผมเชื่อสมัยหน้านายกรัฐมนตรีชื่อพิธา เท่าไหร่นะ6 ล้านเสียงใช่ไหม แต่วันนี้เป็น6 ล้านเสียงที่คุ้มค่าว่าพวกเขาสู้ไม่ถอยในพรรคอื่นมีแต่ถดถอยลงแล้วก็เห็นได้ว่าพรรคพวกนั้นเล่นการเมืองเพื่อเพียงเพื่ออำนาจเขาไม่ได้เล่นการเมืองเพื่อประชาชน เขาต้องการอย่างคือการเป็นรัฐบาล วันนี้ก้าวไกลสู้ไม่ถอย มีคนบางคนบอกเขาได้คะแนนมาเพราะว่าไทยรักษาชาติโดนยุบก็ไม่เป็นไรนี่แต่เขาก็ไม่ได้ทำคะแนนคุณเสียหายไม่ใช่เหรอเขาได้คะแนนมาเขาก็ซื่อสัตย์ต่อคะแนนของเขาเขายังทำหน้าที่ แต่หลายคนได้คะแนนจากประชาชนไปแต่มันทรยศประชาชน มันไม่ซื่อสัตย์กับประชาชนเชื่อผมนะครับนาทีนี้ก้าวไกลมีบางคนบอกพิธาอาจจะไม่เป็นไรพิธาจะยังไงก็ช่างแต่ระบบ จะบังคับไอ้พิธาต้องเป็นผู้นำที่ดีถ้าพิธาทำตัวไม่ดี ลูกพรรคจะจัดการพิธาเองอย่าไปกลัวแต่จงกลัวพรรคที่มีเจ้าของเพราะพรรคพวกนี้มันพร้อมจะหักหลังประชาชนและมันเอาใจเจ้าของพรรคเราต้องสนับสนุนพรรคที่เป็นของประชาชนถึงแม้ผู้นำพรรคไม่ดีมันก็จะไม่กล้าแตกแถวเพราะแตกแถวเมื่อไหร่ลูกพรรคก็จะไม่เอาทันทีแต่พรรคที่มีเจ้าของคือพรรคที่อันตรายที่สุดผมมีบทเรียนมาแล้วว่าพรรคที่มีเจ้าของ ถึงเวลามันเอาตามใจเจ้าของพรรคมันไม่สนใจคำสัญญากับประชาชนหรอกกูจะเอาตามนี้เพราะกูคือเจ้าของพรรคเชื่อผมนะครับพี่น้องจงเลือกพรรคที่เป็นของประชาชนอย่าไปเลือกพรรคที่เป็นสมบัติประจำตระกูลอย่าไปเลือกพรรคที่อยู่กับบ้านใหญ่บ้านเล็กบ้านน้อยบ้านเฮียอะไรไม่ต้องไปสนใจเลือกพรรคไหนก็ได้ที่มีระบบเป็นของประชาชนไม่มีเจ้าของเสียงของสมาชิกพรรคเป็นใหญ่ พรรคเพื่อไทยก็เจ้าของคือทักษิณคุณจะไปเลือกทำไมได้เป็นพรรคขึ้นมาครับก็แย่งอำนาจกันเองวันนี้ทักษิณเขาก็รู้ตัวแล้วว่ากูไม่มีทางหลอกให้มึงหลอกกูแล้วครับมึงหลอกเอาตังกูแต่มึงไม่เห็นทำตามกูบอก แมงสาบก็มีเจ้าของก็กลุ่มกวนเดิมๆหน้าเดิมๆมีคนบอกว่าก้าวไกลเจ้าของคือธนาธรผมว่าธนาธรเป็นเพียงผู้ก่อตั้งมากกว่าแต่ถ้าธนาธรละทิ้งอุดมการณ์ผมก็เชื่อลูกพรรคก็ไม่เอาธนาธรใช่ไหมครับ